คุณอุทัยวรรณ มูลพรหมศร ประธานองค์กรรักศิลปวัฒนธรรมไทยอาเซียน รับรางวัลในสาขาผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีเด่น
ปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ลำดับต่อไปคุณเนตรนภาก่อพานิชกิจ รับรางวัลในสาขาผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีเด่น คุณอุทัยวรรณ มูลพรหมศร ประธานองค์กรรักศิลปวัฒนธรรมไทยอาเซียน รับรางวัลในสาขาผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีเด่น
ปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ
มิสเตอร์แอนโทนี ควินส์ รับรางวัลในสาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ เป็นการขึ้นรับรางวัลแทนนะคะ ค่ะ และท่านต่อไปนะคะก็จะเป็น คุณดอกไม้ควินค่ะ ขึ้นรับรางวัลในสาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ
คุณธีรยุทธ์ พ้องเสียง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ จี เอ็ม ดี Model ระยอง รับรางวัลในสาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
แป๊บนึงนะคะ